หลายๆ คนอาจจะได้ดูรีวิวบ้านหลังนี้กันไปแล้ว แต่ว่าความพิเศษเนี่ยไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเขาเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาลงลึกในเรื่องของการใช้งาน การออกแบบกับทีมงานบ้านรักอินทีเรียครับ
ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีงาน built-in ที่เป็นในสไตล์ โมเดิร์น luxury ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หลักๆเลยฟังก์ชันเริ่มจากตรงแรกเนาะก็จะมีตู้เก็บรองเท้า
ตรงนี้ ก็คือไอโซนเนี้ยมันจะอยู่ในพื้นที่ของพื้นที่โซนนักเล่นถูกไหมครับดี
เพราะว่าเราเข้ามาก่อนก็คือต้องถอดรองเท้าก่อน
ที่แรกผมคิดว่ามันเป็นสำหรับเก็บของอะไรทั่วไปไม่ใช่ใช่ไหม
เก็บรองเท้าเพราะว่าทางลูกค้าค่อนข้างที่จะมีรองเท้าเยอะ แต่ด้านบนก็จะเป็นพวกของโชว์ทั่วไปของลูกค้า
อืม
โดยจะกุเป็นตัวหินอ่อนเพื่อความหรูหรา แล้วก็เล่นไฟ LED
ฝั่งนี้เหรอครับ
แต่ฝั่งนี้จริงๆจะเป็นงานเพิ่มที่ลูกค้าต้องการทางเราก็จัดให้ลูกค้าได้ ก็คือทางลูกค้าอย่างที่ทราบก็คือจะมีรองเท้าเยอะ
อันนี้ก็เก็บรองเท้าเหรอครับ
ใช่ครับเก็บสามารถเก็บรองเท้าได้
โอ้โหทุกคนดู นี่ชั้นล่างนี้เก็บรองเท้าหมดเลยนะ
ด้านบนก็เป็นของทั่วไป
อ๋อเก็บของทั่วไปสามารถเก็บอาจจะเป็นพวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้ที่มันไม่ต้องการโชว์
ใช่
แล้วฝั่งนี้ก็สามารถโชว์ได้ด้วย
แต่ส่วนนี้ก็คือหลักๆก็คือเราไม่อยากให้มันดูแข็งกระด้างเกินไป
ได้ อ่า
เราก็ทำให้มันเป็น curve โค้ง
อ๋อเพิ่มความโค้งเข้ามาให้มันมีความแบบเป็นโมเดิร์นด้วย
งบประมาณอยู่ที่1,300,000โดยประมาณ
1,300,000นี้รวมติดตั้งรวมออกแบบแล้ว แต่ว่ามันจะไม่ใช่แค่โซนพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ใช่ไหมครับยังจะมีห้องนอนมีโซนครัวอีก
ก็ทั้งหมดเลยครับ
โอ้ทั้งบ้านเลยนะครับอ่ะเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้แนะนำหน่อยครับตรงนี้มีการออกแบบยังไงบ้าง
เริ่มจากตรงนี้เนาะเราเข้ามาใช่ไหมมันก็จะเป็นโถงรับแขกสำหรับ รับแขกของลูกค้าเนาะ ก็จะเป็นแผงทีวีโดยแผงทีวีเนี่ยทางลูกค้าต้องการให้มันแบบดู luxury เนาะเราก็จะใช้เป็น หินอ่อนสีขาว เล่นกับตัวคิ้วสีทอง
เพิ่ม คิ้วทองเนี่ยเพิ่มความเป็นแบบความหรูหราด้วยใช่ไหมครับแล้วด้านล่างเหมือนเป็นระแนงด้วยใช่ไหมครับ
จะเป็นลิ้นชักเนาะแล้วก็ที่เป็นระแนงเนี่ยจะเป็น ไม้ MDF ทำสีไม้เขียวที่ภาษาช่างเรียกว่าไม้เขียว
ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันด้วยนะครับเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวลิ้นชักตรงนี้ด้วยนะครับมันเป็นมือเปิดในตัวใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับ ไม้ MDF นี่คือสามารถเลือกลายได้เป็นร่องแบบเว้นระยะ2 1 2 เซน1เซน1เซน1เซนหรือว่าเป็นโค้งก็มีตรงนี้ก็เหมือนเดิมทำให้มันเป็น curve โค้ง
เพิ่มความเป็นโมเดิร์นด้วย
ให้มันดูไม่แข็งกระด้างจนเกินไป ครับ
จริงครับเพราะว่าบางหลังเนี่ยไออย่างพวกเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมันก็จะแบบเป็นเหลี่ยมไปเลยถูกไหมครับพอไปวางปุ๊บมันก็บางครั้งเราดูแล้วมันไม่เข้า มันดูไม่ลงตัวฝั่งนู้นคืออะไร
ฝั่งตรงนี้จะเป็นผนังจริงๆตอนแรกจะเป็นผนังโล่งเนาะแล้วมันมาจะเรียกว่าเป็นผนังที่แบบ บุบลงไป เราก็ดีไซน์โดยการเป็นผนังกุแต่ว่าตรงนี้มันบุบลงไปใช่ไหมเราก็ทำให้มันเป็นชั้นวาง
โอ้สามารถวางของได้
ใช่เพราะว่าตอนแรกอะผนังเดิมเนาะมันจะมีแบบเป็น
ดูมีความโดด
curve โค้ง curve แบบเป็นร่องลงไปซึ่งตรงนั้นอะมันสามารถทำเป็นผนังกึ่งๆชั้นวางได้ เราก็ดีไซน์ให้ลูกค้าตัดกับคิ้วสีทองตรงนี้ก็เป็นผนังที่กุออกมาจะเล่นเป็นคิ้วไม้เพื่อหนุนตัวดีไซน์ตรงแผงทีวีให้โดดเด่น
คิ้วนี่มันก็เหมือนแบบเป็นสไตล์แบบพวกคลาสสิกด้วย
ใช่ครับคลาสสิกด้วยผสมผสานกันได้
มีความผสมผสานด้วยเนาะด้านบนด้วย
ทางลูกค้าก็สามารถใช้กรอบรูปมาตกแต่ง
เออใช่ใช่
ได้ อ่า
เนี่ยสามารถวางได้แล้วบางหลังนี้เขาก็จะมีไฟเขาเรียกว่าไฟ
ใช่ครับ
follow แบบ
ใช่ครับ
เนี่ยส่องกรอบรูปเนี่ยดูเด่นเลยนะครับ
สามารถทำได้
นอกจากตรงนี้แล้วมีผมสังเกตว่ามีจุด pantry ด้วยเนี่ยสามารถ
ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์
เคาน์เตอร์บาร์ใช่ไหมครับการออกแบบเป็นไงบ้างครับตรงนี้
ตรงนี้การออกแบบจะคล้ายๆตรงแผงทีวีเนาะเราจะใช้เป็น curve โค้งแล้วก็ใช้ไม้ระแนง M ไม้ M ทำสี แล้วก็เล่นคิ้วสีทองจากด้านหน้าใช่ไหมเราจะทำร่องลงไปเพื่อว่าเวลา ลูกค้าเรานั่ง
อย่างผมเป็นบาริสต้านะคุณเป็นลูกค้า
อ่า ใช่ ใช่ประมาณนี้
เนี่ยวันนี้อยากได้อะไรดีครับ
ส่วนด้านหลังก็สามารถเก็บของได้หลากหลายเลย
<laughs>
อย่างด้านบนเนาะจะเป็นลิ้นชักเก็บของทั่วไปแก้วไวน์แก้วเล็กๆตรงนี้เนาะจะเป็นแก้วไวน์แหละแก้วไวน์ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วธรรมดาแก้วที่แบบว่าทั่วไปสามารถเก็บของอะไรทั่วไปได้ ส่วนด้านล่างก็เก็บของที่แบบชิ้นใหญ่เข้ามาหน่อย
แล้วฝั่งนี้ล่ะครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็เป็นเก็บของที่แบบจานหรือว่าของที่แบบโชว์ได้อะอาจจะเป็นแบบเครื่องดื่มเป็นไวน์เป็นอะไรก็วางโชว์ได้ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่เก็บของคือฟังก์ชันด้านในเนี่ยฝั่งเนี้ย
อ๋อตรงนี้มันจะโล่ง
ใช่เราจะเน้นให้มันโล่งเผื่อเก็บของชิ้นใหญ่ส่วนเนี้ยเราก็จะซอยบาน เพื่อเก็บของที่ชิ้นเล็กลงมา
อ๋อ ก็เลือกแล้วแต่จะใช้งานของลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะ
อ่าใช่ครับ ด้านหลังนี่ก็จะเล่นเป็นคิ้วไม้ธรรมดา
อ๋อเป็นผนังบิวด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่คล้ายๆตรงนั้นเลยตรงนี้สามารถติดรูปเพิ่มความสวยงามให้บ้านได้
ในอนาคตนะถ้าลูกค้าจะเพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ
โอเค
สามารถทำได้
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในโซนของโซนนั่งเล่นนะครับนอกจากโซนที่เป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็จะมีโซนครัวอีก
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูโซนครัวกันว่าเขาบิวอะไรบ้างเนาะไป
หนึ่งความพิเศษของห้องครัวนี้ครับ ทาง interior เขาได้บอกว่าเขาใช้กฎสามเหลี่ยมในการออกแบบนั่นเอง
พอเข้ามาตรงนี้มันก็เป็นครัว
ก็จะเป็นอีกโทนสีหนึ่ง
อันนี้คือหลักการในการออกแบบ
ใช่
ห้องครัว
มันเป็นฟังก์ชันหลักๆเลยก็คือเริ่มแรกใช่ไหมเราใช้งานทางตู้เย็นเราเปิดของ เหลี่ยมแรก
ตู้เย็นอยู่ฝั่งนี้
ใช่เหลี่ยมที่มาก็คือ ซิงค์เหลี่ยมต่อมาก็คือ hood และ แก๊สครับเป็นกฎสามเหลี่ยม
เป็นกฎสามเหลี่ยม
ซึ่งการดีไซน์หลักๆจะเป็นห้องที่ปรับเปลี่ยนดีไซน์เยอะที่สุดแต่เราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้อย่างตอนแรกใช่ไหมตู้เย็นอยู่ตรงนี้ ลูกค้าอยากได้ ในส่วนของเคาน์เตอร์ที่ยาวขึ้นเราก็สามารถยกตู้เย็นมาไว้ฝั่งนี้ได้แล้วทีเนี้ยตอนแรกตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นกับตู้เครื่องซักผ้า อยู่ด้วยกันถ้าลูกค้าบอกว่ามันอึดอัด
ก็คือมันเป็นช่องเหมือนกัน
ใช่เครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้แทนฟังก์ชันก็หลากหลายมากขึ้น
มันจะคล้ายกับบ้านในทางยุโรปที่เขาจะมีพวกแบบเครื่องซักผ้าอยู่ภายในตัวบ้าน
เน้นฟังก์ชัน
เน้นฟังก์ชันจริงๆนะครับข้อดีของงาน built-in มันสามารถ custom ได้ตามที่เราต้องการ
จริงๆเราก็ใช้เป็นสีขาวให้ลูกค้าแต่ว่าทางลูกค้าต้องการเป็นสีที่แบบเข้มออกมาเราเน้นการใช้งานเราก็
ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์หินอ่อนด้วย
เคาน์เตอร์หินอ่อนครับ
อันนี้มันจะเพิ่มความแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับฟังก์ชันด้านบนตรงนี้เราจะทำเป็นบานเนาะบานเพื่อซ่อนในตัวของ hood
อ๋อสามารถ service ได้ถ้ามีปัญหา
ใช่สามารถ service ได้ง่ายๆใช่ครับ
เนี่ยมันเก็บแล้วเรียบร้อยมากเลยครับ ดูสิ
ตรงนี้ก็เป็นบานที่แบบเก็บของทั่วไป แต่ตรงเนี้ยทางลูกค้าต้องการที่จะมี ลูกเล่นของหน้าบานเล็กน้อย เราก็สามารถทำให้ได้ด้านล่างตรงนี้ก็ เป็นเก็บเตาแก๊ส
เตาแก๊สอยู่ฝั่งนี้
ครับใช่
นะครับแล้วฝั่งนี้ก็สามารถเก็บของ
เก็บของทั่วไปได้ครับ
ทั่วไป
ส่วนช่องตรงนี้ก็เป็นที่เก็บที่ผมวางไว้ก็เป็น
โอเคนะ
ไมโครเวฟเตาอบ
คอนเซปต์ของเขาเป็น Modern Luxury เพราะฉะนั้นครับ การออกแบบของเขายังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม แต่ว่าใส่ตัวตนของเจ้าของห้องเข้าไปด้วย ห้องต่อไปที่จะพาทุกคนไปดูก็คือ ห้องนอน
ในส่วนของห้องนี้มีการออกแบบ built-in อะไรบ้าง
ต้องเรียนก่อนว่าเป็นห้องของคุณแม่เนาะเป็นคนมีอายุดีไซน์เราจะไม่โดดเด่นมากเน้นเรียบๆแต่ว่าดูดีอย่างเช่นตัวแผงทีวีใช่ไหมเราก็จะใช้ผนังปกติเซาะร่องแล้วก็ เล่นเป็นสแตนเลสสีเงิน ให้มันมีลูกเล่น
คล้ายๆเป็นกระจก
ใช่คล้ายๆกระจก
แต่ว่ามันไม่ได้ใสกว่า
ใช่ตรงนี้ก็เป็น soft close เป็นมือจับในตัวปกติเน้นเรียบร้อยฟังก์ชันคนมีอายุเขาไม่ต้องการอะไรมากเขาเน้นใช้งานเป็นหลัก ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
แต่ก็ยังดูมีแบบมีความเป็น texture ตรงนี้ด้วย
ใช่ดูมีดีไซน์ แล้วก็
กระจกบานใหญ่ด้วยนะครับ
กระจกก็ใช้เป็น curve โค้งไม่ให้น่าเบื่อหัวเตียงก็จะดีไซน์ให้มัน control กันกับแผงทีวีก็คือจะใช้เป็น material เดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นไม้เอ็ม
ไม่ MDF
ใช่ทำสีสอร่องในส่วนของตู้เสื้อผ้าทางคุณแม่เขาต้องการตู้เสื้อผ้าเดิมเราก็สามารถเว้นที่ไว้ให้เพื่อเป็นที่จัดวางของตู้เสื้อผ้า
นอกจากห้องนอนตรงนี้ก็จะเป็นชั้น2ละ
ใช่ชั้นสองละ
ทั้งหมดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูชั้น2กันครับไป
ชั้นสอง ใช่
ฝั่งซ้ายมือก็คือเป็นห้องนอนลูกสาวเป็นห้องนอนเล็กเนาะแล้วก็มีงาน built-in ด้วยนะครับ
การออกแบบก็จะไปในโทนมินิมอลก็คือเป็นความต้องการของลูกค้าก็คือเขาเป็นลูกสาวเนาะเขาต้องการแบบว่าเป็นไม้ cozy cozy นิดนึง
มีความผสมผสานและมีการเล่นในส่วนของที่มันเป็นลายหินอ่อนด้วย
ใช่ครับตู้เสื้อผ้าก็จะมีเป็นบานจับมือจับโปรไฟล์ก็คือมีดีไซน์เป็นเส้นแนวยาวเลย
มันดูแบบเชื่อมต่อกันเลยนะแต่จริงๆมันเป็นฟังก์ชันที่ถูกแบ่งออกไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
โอเคเลยอะแล้วก็มีฝั่งนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ครับ
เหมือนคล้ายๆกับห้องคุณแม่เลยนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ
ใช่ คล้ายๆกันเลยแผงทีวีเราก็จะดีไซน์ให้ co กับตัว หัวเตียง
เตียง
ครับก็คือจะใช้เป็นไม้ cozy cozy จะดีไซน์จะไม่ให้หนีจาก ส่วนของรับแขกแล้วก็ห้องอื่นมาก
มันจะได้แบบดูเชื่อมโยงกัน
ใช่แล้วเราใช้ตัวตนของเจ้าของห้องเป็นหลักครับ
เข้ามาผสมอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้มีบิวอะไรบ้าง
ส่วนห้องนี้ ความต้องการของลูกค้าหลักๆก็คือมันเป็นห้องรับแขกเนาะลูกค้าก็เลยต้องการ เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่ทางเราทำให้ก็คือเป็นแผงทีวีตรงนี้ ทำเป็นลายไม้
ฝั่งนี้ คล้ายๆโรงแรมเลยนะครับ
ใช่
นี่
อันนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมที่ทางลูกค้าต้องการเราก็บิวให้พื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างจำกัดเนาะทางลูกค้าก็ไม่กล้าที่จะใช้เป็นเฟอร์ลอยตัวมันเป็นขนาดที่จำกัดทางเราก็ดีไซน์ให้ ในส่วนของ โซนชั้นวางพระเนาะหลักๆเลยลูกค้าก็ต้องการให้มันดู luxury แล้วก็ดูอลังการหน่อยนึงก็จะเป็น กู่ผนังแล้วก็เป็นคิ้วไม้ แต่เราเล่นคิ้วสีทองตรงกลาง
คือด้วยความเป็นโซนพระมันเป็นพระ
เป็นฉากหลัง
เป็นฉากหลังทำให้ดูมีพลัง
ใช่
นะพระประธานวางตรงนี้นะครับด้านล่างก็เป็นฟังก์ชันเก็บของได้
ใช่ ใช่ธูปเทียนดอกไม้ของอะไรต่างๆก็สามารถเก็บด้านล่างได้ฟังก์ชันหลักๆของ ทางลูกค้าก็คือเขาต้องการที่จะสวดมนต์ มีพื้นที่สำหรับนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรเงี้ยตรงนี้ก่อนเข้านอนทั้งลูกสาวหรืออะไรต่างๆก็สามารถมาใช้ร่วมกันได้ ในส่วนห้องนี้เริ่มมาจากแผงทีวีหลักๆก็จะเป็นเล่นงานไม้คิ้วงานไม้แล้วก็มีคิ้วสแตนเลสสีทอง
เพิ่มความหรูหรานะครับ
อันนี้จะเปลี่ยนจากห้องอื่นจากห้องอื่นเราจะเห็นเป็นสีขาวใช่ไหมห้องนี้เราทำให้มันเป็นสีดำสุขุมขึ้น ครับ
มีความหนักแน่นในตัวนะครับมีความหนักแน่นแล้วด้านล่างก็เป็นฟังก์ชันเก็บของ
ข้อดีก็คือเป็นห้องเจ้าของบ้านคือทางเจ้าของบ้านจะเห็นทุกมุมของบ้านเลย จากหน้าบ้านส่วนหัวเตียงก็
หัวเตียงก็
จะใช้เป็นกระจกใช้เป็นแผ่นสแตนเลสตรงนี้
แผ่นสแตนเลสโอ้โหที่จริงเมื่อกี้ผมนึกว่ามันเป็นสีกระจกสีชาทองนั่นเนี่ย
ใช่ตรงนี้แหละเป็นแผ่นสแตนเลสจะใช้เป็นแผ่นสแตนเลสก็ได้หรือเป็นกระจกก็ได้อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้
และนอกจากโซนที่ใช้พักผ่อน ก็มี
ใช่
walk in closet ด้วย
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่า walk in closet ของเขาเนี่ยจะพิเศษยังไง
ก็ แยกตัวชัดเจน
แยกตัวชัดเจนเลยนะเพราะอยู่ฝั่งนี้เลยแล้วใช้เป็นแบบประตูบานแขวนด้วยนะครับไปดูกัน
ใช่ ครับ คือต้องบอกก่อนว่าห้องนอนห้องนี้ จะใช้2คนก็คือ เป็นคู่รัก
ก็คือเนี่ยตรงนี้เขาแบ่งเลยแต่ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นโซนผู้หญิง
แบ่งให้ ใช่อันเนี้ยส่วนมากเป็นส่วนผู้หญิงก็คือทางของแฟนเจ้าของบ้านหลักๆเลยก็อย่างตรงเนี้ย
เสื้อผ้าเยอะ
ก็จะเป็นLED sensor เปิดเข้ามาเวลาเราเปิดเข้ามาใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าเฉดเสื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆเราไม่รู้
บางครั้งอาจจะมืดเกินไป
ใช่ก็เป็นแบบใช้เป็น LED แบบเซ็นเซอร์ซ่อนอยู่ตรงนี้ สอง
ซ่อนไว้นะครับ
ตัวของเสื้อผ้าครับ
แล้วก็มีฟังก์ชันด้านล่างด้วย
ฟังก์ชันด้านล่างก็จะเป็น
สามารถเก็บกางเกงได้นะครับ
ใช่
หรือจะเป็นชุดชั้นในก็ได้พวกนี้
ใช่
แล้วด้านบนล่ะครับ
ด้านบนก็เป็นของที่แบบอย่างเช่นกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆที่เราใช้งานไม่บ่อยนะ
อะไรที่เราใช้น้อย
ก็สามารถเก็บได้
เดี๋ยวเขาแบ่งฟังก์ชันได้แบบลงตัวมากครับทุกคน
ใช่
ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เหมือนกัน
ใช่เซ็นเซอร์เหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่ก็คือเซ็นเซอร์เราจะติดในเฉพาะโซนที่ใช้งานจริงๆ
ครับ ใช่หลักๆก็จะเป็นแผ่นเสื้อผ้าด้านบนเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นเก็บของเป็นแบบเป็นของนั่นของนี่ของตกแต่งของที่แบบว่า
ได้นะครับ
อย่างเช่นหมวกหรือว่าอะไรเงี้ยเข็มคงเข็มขัดครับเก็บได้
สามารถเก็บตรงนี้ได้เลย
ใช่
ทั้งหมดของงาน Built-in ที่เป็นสไตล์ Modern Luxury ของบ้านหลังนี้นะครับ
สามารถเข้ามาชมผลงานได้เนาะที่เพจ Banrak Interior ก็คือเป็น Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ทั้ง 3 ช่องทางเลย
สามารถไป follow ของเขาได้นะครับถ้าใครชอบงาน Built-in นะเขามีผลงาน Built-in หลากหลายนะครับที่เป็นแบบ 3D ใช่ไหมครับ
หลากหลายสไตล์ครับ
ต้องการแบบไหนสามารถติดต่อเขาได้นะครับวันนี้ผมกับทีมงานแล้วก็พี่ดีมที่เป็นทีม Interior ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ